สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอิงในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะท่านพี่ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> มื้อนี้ครูเองนะคะ มาเยี่ยมคอกท่านพี่ดรปฐมพงศ์ค่ะนะคะเพิ่นมีควายงามหลายโตค่ะ มีอยู่สองคอกนะคะมื้อนี้ท่านดรเนี่ยนะคะเพิ่นให้ความอนุเคราะห์เปิดคอกให้ครูอิงมาเยี่ยมมาชมนะคะ แล้วก็พาพี่พาน้องเฮามาเยี่ยมชมลูกควายนะคะ ที่เป็นสายเพชรอุดรก็มีนะคะ สายปานสุรินทร์ก็มีนะคะ แล้วก็สายอุทัยนะคะ และก็มื้อนี้นะคะข่าวดีของเกษตรกรนำค่ะ คือท่านพี่เรามีเปิดนำค่ะ มีเปิดนำอยู่2-3ตัวราคาแบบราคากันเองเลยค่ะ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะคะ เดี๋ยวจะแนะคุณอิงสิให้ท่านพี่นะคะ ท่านพี่เฮาได้แนะนำตัวก่อนว่าเพิ่น <coughs> ซื้อหยังนะคะอยู่ไสเป็นไผนะคะเพื่อที่จะให้พี่ให้น้องเฮาได้รู้จักเนาะค่ะท่านพี่คะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะคะ
ครับชื่อดรปฐมพงศ์นะครับนามสกุลวงศ์เลิศชัยกุลฟาร์มนี่คือชื่อว่าฟาร์มวัดดงดอกไม้นะเพราะว่าควายในฟาร์มจะซื้อดอกไม้ทั้งหมดเลย
ซื้อดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ สุดยอด
ฟาร์มนี่ตั้งอยู่ที่บ้านป้อง
บ้านป้อง
ตำบลโพธิ์ศรีสว่าง
ค่ะ
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ร้อยเอ็ด
แมนค่ะ อีกคอกหนึ่งกะอยู่
อีกคอกหนึ่งอยู่ที่บ้านสวนดวงหรือไทยรีสอร์ท
ค่ะ
ที่จะตั้งอยู่ที่ธวัชบุรี
ธวัชบุรี
ครับแยกบายพาสธวัชบุรี
ค่ะ
เยื้องปตทติดโรงน้ำแข็งก่อนเดช
ค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าอันสองโตที่เอาไปเสื่องไว้อยู่รีสอร์ทนั่นคือโตเด็ดเลยแม่นบ่คะ
ใช่ครับ
บ่เปิดบ่ค่ะ
<laughs> ก็รอฟังครับ
ค่ะรอฟังเบิงแต่โตเด็ดอีหลีค่ะ เพราะว่าสายเลือดดีนะคะ โครงสร้างใหญ่เดี๋ยวคุณหญิงสิพาไปเบิงนะคะ หลังจากนี้นะคะได้ยินว่ามื้อนี้ท่านพี่สิเปิดราคาควายเฮาให้พี่ให้น้องเฮานะคะ ได้ไปเป็นแม่พันธุ์น้ำเนาะนะคะ เริ่มต้นจากตัวแรกเลยค่ะ
ครับ
ค่ะท่านพี่
เปิดในราคาที่บ่สูงมากนักนะครับ
บ่สูงมากนะคะ
เกษตรกรสามารถจะจับต้องได้นะครับ
พร้อมนะคะช่วงนี้หลายคนนะคะมือใหม่นะคะ
อันนี้เป็น ประมาณหลานเพชรอุดรนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ร้านเพชรอุดร
สังเกตเบื้องลำตัวนี่ยาวเต็มลึกนะครับ
ค่ะ
ท้ายเป็นเงาตัดนะครับ ตัวนี้นี่อายุ2 ปี ประมาณ2 ปี 3 เดือน
ค่ะ2 ปี
นะครับ
3 เดือนโอ้
ตอนนี้ก็ได้ทับได้ผสมเจ้า ทองใบ
เจ้าทองใบไว้แล้วพ่อ
เจ้าทองใบครับ
นะคะผ่านรอบไปค่ะ
เจ้าทองใบไปแล้วผ่านไปแล้ว3 รอบ
สามรอบ รอแค่ซาวเท่านั้นนะคะโอ้สุดยอดค่ะควายตัวนี้
ครับ ที่เลือกเจ้าทองใบเพราะว่ามันหนึ่งมัน โตมันสูงมันเชิด เพราะว่าแม่นี้ลำตัวมันได้แล้วนะครับ
แมนค่ะ ค่ะลำตัวเขาได้แล้วค่ะ
ก็เลยอยากมาปรับเฉพาะส่วนหัวส่วนคอ ลูกจะสวยครับ
ค่ะ เอารอบๆเลยนะคะทายให้เพิ่นเฮ็ดรอบๆเลยว่าควายแม่นี้เป็นตาเอาไปเลี้ยงค่ะ ร้านเพชรอุดรเด้อค่ะคู่มือนี่ไอสายเพชรอุดรหายากเลยค่ะ เพราะว่าหลายคนมือใหม่นะคะ เอาเขาคอกไว้หลาย คนเลี้ยงควายงามนะคะ สายเพชรอุดรเนี่ยต้องมีไว้ติดคอกค่ะ
สูง 137บวกลืมบอกความสูง
ห้อย 137บวกเลยวะค่ะอ๋ออันนี้2
ครับ
ปีเองค่ะ แสดงว่า
ครับ
145มีแน่นอนค่ะพอเต็มคือเต็มควายแล้วได้ลูก3ลูก4นี่145หอดอยู่หรอกค่ะครูอิงว่า
ครับครับ
แต่ที่สำคัญเลยค่ะครูอิงมักหมอหัวหน้าเขาค่ะ คือกันกับตาโหลของครูอิงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลำโตดียาวค่ะ กระดานหลังดีค่ะ ถ่ายดีหางดีค่ะ
ใช่เต็ม
ขาใหญ่แล้วก็ที่สำคัญอกมะพร้าวกว้างด้วยสายพันธุ์ของเพชรอุดรนะคะ สายพันธุ์ของเพชรอุดรนี่เขาจะให้ลูกเก่งค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องไผมักนะคะร้านเพชรอุดรนะคะ
เลือกโอเคโอเคโอเค
ควายตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ดีเพราะว่าเขาข้อดีนำสังเกตเบื้องนอกค่ะ สังเกตเบื้องนอกแล้วมองหัวงามค่ะ ควายตัวนี้ท่านพี่ค่ะ
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้
เปิดไว้ที่12.5ครับ
12.5 เอง 12.5 คะแนนเด้อค่ะ 12.5 คะแนน
ราคาต่อรองได้สำหรับเกษตรกรจับต้องได้ครับ
นะคะ ราคาต่อรองได้ ใช่ใช่ค่ะ ครูอิงการันตีค่ะ ควายตัวนี้งามใส่ได้เหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ด้วยราคาด้วยค่ะ ด้วยคะแนนที่เพิ่นให้นี่ก็คือ คะแนนบ่ไกลเลยค่ะ แต่ลำโตนี่ก็คือ ไกลกว่าราคาค่ะ
ยาว ลึก
<laughs> ลำโตเข้าไปกว่าราคาค่ะ
สี่เหลี่ยมนะ
สังเกตเบิ่งเอาเด้อค่ะไผมักกะโทรมาหาท่านพี่เพิ่นเด้อค่ะ เบอร์โทรหน่อยค่ะท่าน
092-595โอ้ยเดี๋ยวขอ
092
092-595-1999
595 1999 ค่ะ
1999 ครับ
เดี๋ยวครูอิงสิใส่ไว้ในหลังคลิปนำอีกเทื่อเด้อค่ะ
ครับ
ควายตัวนี้ ครูอิงแนะนำเลยค่ะ นะคะครูอิงแนะนำเลยว่างามค่ะ ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆนี่จะเป็นคือตาโหลของครูอิงเลยค่ะ ที่ถ้าไผติดตามของครูอิงนี่ก็สิรู้จักว่าตาโหลของครูอิงเป็นแบบใดนะคะ ตัวนี้งามค่ะใส่ได้ค่ะบ่ขี้ลายเลยค่ะ ราคานี่ครูอิงเอาเมื่อซะเนาะ ตัวอิงเสาเมื่อยืดดอกว่าอะไรก็ได้ค่ะควายตัวนี้ทับทองใบพร้อมได้ค่ะผ่านแล้ว3รอบเหลือแค่ซาวค่ะ
ครับ
ปลาค่ะท่านพี่ก็ได้อีกค่ะ
ตัวที่สองอันนี้คือสายอุทัยนะครับ
สายอุทัยค่ะ
สายอุทัยสายพัฒนาอุทัย นะครับ อายุ2 ปี
น่าลูกนะมา
ประมาณ 2 ปี 1 เดือนนะครับ
เดินมา
สูง136บวก ตัวนี้จะลึกใหญ่ลึกนะครับ แล้วฟันสวยมากนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยครบตาแต้มแก้มจ้ำตาแต้มเด่นมาก ท้ายมะนาวตัดนะครับ หางก็ยาว
ควายตัวนี้หนังหนาค่ะท่านพี่
โอ้ ครับหนังหนา
หนังหนาแล้วก็
หนังหนาซาใหญ่ครับ
เขานอกดีเขาถ่ายเขาหลังดีกระดานหลังดีแล้วก็ขนงามน้ำ
เหมาะจะเป็นแม่พันธุ์
แม่นค่ะ โดยสายพันธุ์ของอุทัยก็คือขึ้นชื่อในเรื่องของโครงสร้างอยู่แล้วค่ะ โครงสร้างเข้ามาแล้วเป็นแม่สาวพร้อมทับใช่ไหมคะ
พร้อมครับ
เป็นแม่สาวพร้อมทับ
เพราะว่า รอบที่หนึ่งมันขึ้นมาแล้วแต่เรา ยังไม่ให้เขาผสมให้
ค่ะ
ก็รอพ่อมันอยู่แต่ว่าจะใส่ช้างอุดร
ยืนไหมลูกยืนไหมยืนงามๆยืนงามๆโอเค
เพราะว่า จะใส่ช้างอุดรเพราะว่า มันอ่างใหญ่นะครับ
ค่ะ
ช้างอุดรนี่ตัวมันสูง แต่ก็เลยจะดึงความสูงขึ้น
แม่นค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
โอเค อันนี้เราเป็นนางหน่อยหนึ่งค่ะเพิ่งได้กี่ปีนะคะควายตัวนี้
2 ปีประมาณ2 ปี 2 เดือน
2 ปี 2 เดือนเองค่ะยังไม่ทับนะคะ
ครับ
รอทับค่ะ
ราคาก็ลืม
ทับแล้ว
ระวังขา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 
ย่านจักหน่อยบ่ย่านดอกลูกอีหล่าย่านเฮ็ดหยังลูกเด้อมายืนงามๆมันก่อนนะยืนงามๆให้พี่ให้น้องเขาเห็นกันนะตัวนี้ท่านพี่ด็อกเตอร์ไอ้ทับไอ้เปิดใบจักเท่าใดค่ะเท่าใดจักคะแนน
เปิดไว้ถูกๆที่99 99
เอาเลขงามๆเนาะเพื่อต่อรองเด้อค่ะไผมาก็มาถามมาสอบถามท่านพี่ด็อกเตอร์เพิ่นได้เด้อค่ะเบอร์โทรก็ให้ไว้เบื้องต้นเดี๋ยวคุณอิงสิถิ่มไว้ในคลิป
99 ครับ ครับ
อีกเทื่อควายตัวนี้ถ่ายดีอ่างดีเอารอบๆเลยพี่ แล้วก็ขาใหญ่ค่ะขาใหญ่งามผ่านค่ะผ่านท่านพี่ด็อกเตอร์นี่เลือกควายมีแต่โตลำโตดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้
โอเค เบิ่งเด้อค่ะบาดนี้ ไปเนาะบาดนี้ <laughs> ว่าไงคะ
จริงๆเจ้าของก็เสียดายแต่ว่ามันเต็มคอกอะนะครับมันเต็มคอก
อ๋อค่ะ เต็มคอกแล้ว
ก็จะลดเด็กๆลงบ้าง
ค่ะ
ครับ
แหกม่านให้ขอเจ้าของค่ะแบ่งปันเพิ่นไปเกษตรกรเพิ่นหาหลายค่ะช่วงนี้อกมะพร้าวกว้างเด้อค่ะแล้วก็เป็นโบ๊กตรงกลางพร้อมเนี่ยก็คือจะเป็นควาย
ห้อง 1 2 3 ห้องไง
ค่ะจะเป็นควายทรงลูกค่ะคุณเองเบิ่งแล้วงาม นมสีเต้า นมสีเต้าปะคะ
ครับโมสีเต้า
นมสีเต้าเข้าหางดี กระดานหลังดีแล้วก็เข้าคอดีด้วยเบิ้งอันตันอยู่คอไหม โอ๊ยตกใจแล้วเลยแม่ขอโทษ <laughs> โอเคอันนี้ตัวที่สองนะคะต่อไปตัวที่สาม
อันนี้ใส่เลย กุหลาบ
กุหลาบ ชื่อยังก่อนค่ะ
กุหลาบเอ้ยกุหลาบอันนี้
น้องยังก่อนค่ะ
น้องโบตัน
น้องโบตันตัวแรกนะน้องอะไรนะคะ
ตัวแรกนี่น้องชบา
น้องชบากับน้องโบตัน
โบตันแล้วก็กุหลาบ
หลานเพชรอุดรชื่อน้องชบา
หลานที่อุดร ครับน้องชบา
สายอุทัยชื่อน้องโบตัน
ครับ ครับ
แล้วก็ ตัวที่สามค่ะ
สูง 132
ค่ะ สูง 132
อายุปี
เองอุ้ยลำยาวค่ะควายตัวนี้
ตัวนี้ฟันสวย
ขวัญสวยด้วย
มีตรงท้องมีสองฟันเลยตรงสวงมีสองฟันนะครับ
ตกสวงพร้อมค่ะ
ครับแล้วกับตรง
กระดานลังดีตรงเกิงดี
ที่อวัยวะเพศจะมี ขวัญเปิดสิน
เขาเรียกว่าขวัญเปิดสินขวัญนางงามค่ะ
นะครับ ขวัญนางงาม
ขวัญมหาเสน่ห์เด้อค่ะ อีกอันนึงคือว่าขวัญมหาเสน่ห์ขวัญเปิดสินไผเห็นไผฮัก <laughs> ลำดีค่ะขึ้นซื้อทั้งสายปานสุรินทร์ก็คือลำยาวอยู่แล้วค่ะแล้วก็ทรงลูกดี
นี่ครับ ขวัญเปิดสินสองนี่หนึ่งขวัญสองขวัญ
เนี่ยอันนี้เป็นขวัญดีค่ะขวัญตกสวง
หนึ่งสอง
หน้าเขาก็ดีค่ะหน้าเขาเปิดงามเด้อค่ะควายตัวนี้กระดานกระบานกระกว้างดีค่ะ
ขวัญตกส่วงสองขวัญเลย
ค่ะสองขวัญเป็นขวัญเหล่าแตกเด้อค่ะขวัญตกสวงนี่ก็คือไผมีควายที่มีขวัญตกสวงนะคะก็หมายถึงว่าเพิ่นจะให้ในเรื่องของ เหล่าแตกนี่ก็คือมีกินไม่อยู่มีกินหลายหลายผดจนเต็มคอกเต็มเหล่ามีเขามีน้ำเต็มเหล่า จนล้นเหล่าจนเหล่าแตกค่ะ <laughs> เพิ่นจะคำจะคู่ในเรื่องของ ฮังมี่ค่ะ โบราณเพิ่นว่านะคะขวัญนางจาด้วย นะคะ ขวัญสองทางใหญ่เลยนะคะควายตัวนี้ล่ำดีค่ะสายปานสุรินทร์ ตัวนี้ทันทีเขาเปิดไว้เท่าไดค่ะ
85
ห่วย
ฮะ
อีกแล้ว คือเปิดหน่อยแท้คุยเอาเมื่อเบอร์3ซะเนาะ เพิ่นเปิดไว้85ค่ะพี่น้องเฝ้ามาเบิงเด้อขวัญดีแห้ง1 2 3 4 5ป๊าดขวัญดีแห้งค่ะ
ข้าพี่กับฟัน 6 7
ขวัญนั่งจ้าขวัญกังโฮมเด้อค่ะ
1 2 3 4 5
พูด ขวัญดีมาก ขวัญทัดดอกไม้ และก็หูพร้อมค่ะ หูน้ำให้เราครบตั้งเกือบ3 ปีจังทับเด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้เราได้แค่ปี6 เดือนเองสูง133นะคะ โอเคก็มีแต่ตัวงามๆเลยค่ะท่านพี่คุยเอาเมื่อบัดซะเนาะ
สรุปแล้ว
มีอีกวะค่ะมีแบงค์อีกวะไม่เปิดอีกวะ
มีแบ่งแค่3ตัวนะครับที่เหลือก็เป็น
อ๋อค่ะค่ะ นอกนั้นก็เป็น
แม่เบิ้งครับ
แม่บอกเนาะค่ะ
แม่บล็อก2
ค่ะ แต่ได้ยินว่าไอ้ตัวเด็ดอีก2ตัวเดี๋ยวขอบอยู่ขอบคุณเดี๋ยวคุณอิงจะพาท่านผู้ชมไปเบิงอีกเทื่อค่ะ
ครับครับครับ
โชว์ท่านพี่เพิ่นว่าโชว์ของแท้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นเอาสายพันธุ์2สายพันธุ์เดียวกันเป็นเอื้อยน้องกันค่ะก็คือเป็นลูกเจ้าล้าน500,000นะคะเป็นตัวเด็ดเลยแม่สาวแต่สูง140นะคะแสดงว่าไม่ธรรมดาเพิ่นไปเสื่องไหวค่ะเดี๋ยวคุณอิงจะพาไปชมคือเก่าไผมาก็จังมาหาท่านพี่เพิ่นนะคะ ท่านพี่อยากฝากหยังท่านพี่น้องเฮาไว้บ่ค่ะ
หมายถึง
หมายถึง อยากฝากหยังถึงมือใหม่อยู่บ่ค่ะเฮาเลี้ยงควายงามแล้วเป็นจังใดมีความสุขได้หยังแน่
สำหรับ เกษตรกรนะครับเนาะถ้าอยากเลี้ยงควายก็ที่เพิ่นว่าแล้วว่า ถ้าซื้อควายหลักพันก็ขายได้หลักพัน
ค่ะแม่น
หลักหมื่นก็หลักหมื่นหลักแสนก็หลักแสนถ้าซื้อหลักล้านก็หลักล้าน
แม่น ถูกค่ะ
ฉะนั้นการที่จะเริ่ม ต้องเริ่มที่สายที่พัฒนาแล้วมันจะบ่เสียเวลา
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับเลือกตัวงามให้ถูกใจเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่ต้องเสียเวลา มารอ
ค่ะ
ทางที่ดีคือควรจะซื้อแม่ที่พร้อมผสมเลยเพราะว่าเขาจะได้เลือก
เลือกพ่อพันธุ์ได้ใช่ไหมคะค่ะ
พอได้ว่าจะใส่ตัวใด เช่นเฮามี ตัวบางจะเลือกพ่อตัวหนาตัวสูง
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่เฮาสิมัก
ค่ะ
นะครับ
เราสามารถที่จะพัฒนาควายได้ตามจินตนาการของเราเองค่ะนี่แหละค่ะที่เพิ่นบอกว่าเลี้ยงควายบ้านกับเลี้ยงควายงาม
ครับ
ต้นทุนทอกันทอกันเพราะหยังเพราะว่ามันกินหลายส่ำกันกินหญ้าก็กินหลายส่ำกันกินเฟืองก็กินหลายส่ำกันแต่ราคาเวลาเราจะแบ่งออกต่างกันลิบหลี่เลยเนาะค่ะ
คอกนี้ ประเด็นหนึ่งที่เลี้ยงก็คือ อยากเบิ่งการพัฒนาว่า ตัวนี้ผสมพ่อนี่ตัวนี้ผสมแม่นี่ออกมา แต่ละตัวสิเป็นแบบใดก็กะว่าจักสองรุ่นเนี่ยน่าจะ
โอ้ค่ะค่ะ
ปรับให้ขึ้นได้145ถึง 150นะครับ
อืมค่ะค่ะสุดยอดเลยค่ะท่านพี่เรามีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายชัดเจนเลยค่ะที่ท่านพี่เพิ่นวางไว้เพิ่นชอบเลี้ยงควายนะคะชอบเลี้ยงควายเพื่อที่จะ อนาคตก็คือความสุขของเฮา
ครับ
ได้อยู่กับเขาได้เห็นเขากินดีนอนหลับจังซี่เฮาก็มีความสุขนำท่านพี่เนาะ <laughs> จะได้ก็ฝากไว้เด้อค่ะเพิ่นเปิดไว้3ตัวนะคะมีแต่ราคาแบบคะแนนที่ต่ำๆทั้งนั้นเลยราคาที่เกษตรกรจับต้องได้ตัวแรกก็คือน้องชบาหลานเพชรอุดร
ครับ
ไปใส่ล่ะ
ไปทางนู้นูไปลงน้ำแล้วลงสระทางนี้ลงสระ
พ น ลงสาแล้วตัวแรกนั่นแหละค่ะเพิ่นเปิดไว้อยู่12 หา
25
ค่ะตัวที่สองก็คือน้อง สุยังคือค่ะท่าน <laughs> ชบา
บัวตัน ชื่อดอกไม้ทั้งหมดเลย
โบตัน น้องโบตันสายอุทัยเพิ่นเปิดไว้แค่
89
ไม่99
99ขออภัย
85ก็คือตัว
น้องกุหลาบสาย
ไอ้น้องกุหลาบสายปานสุรินทร์
ปานสุรินทร์
แม่นค่ะเพิ่นเปิดไป3ตัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาเบิ่งเอาคู่อิงเบิ่งแล้วผ่าน
ครับ รีบมาต่อรองได้ครับ
ค่ะ โอ้ยราคายังต่อรองได้อีกบ่ค่ะ
ครับต่อรองได้ครับ
ป้าแสดงว่า
หาบ่เกิน100 กิโลส่งฟรี
<laughs> ไม่เกิน100 กิโลส่งฟรีเห็นบ่ค่ะฝากโทรหาเพิ่นเด้อค่ะขอเบอร์โทรอีกทีนะคะ
092-595-1999 ขอแถมอีกเบอร์หนึ่ง 0810598555 ดร.ปฐมพงศ์ครับ
ดร.ปฐมพงศ์ค่ะนะคะ ฝากคอกนี้ไว้ติดตามเพิ่นเด้อค่ะ ถ้าไผอยากแบ่งกันค่ะโทรหาเพิ่นด่วนเลยเด้อค่ะ เพราะว่าครูอิงเบิ่งแล้วนี่ ควายส่ำนี้ราคาส่ำนี้บ่โดนค่ะ เดี๋ยวก็ออกค่ะสำหรับมื้อนี้ครูอิงก็ขอบบุญขอบคุณนะคะท่านพี่ ดร.ปฐมพงศ์หลายๆค่ะ ที่เปิดคอกให้ครูอิงมาเยี่ยมชมและพาพี่พาน้องเฮามาเยี่ยมชมนะคะ และก็ยังมีโตเปิดในราคาเกษตรกรเพื่อที่จะแบ่งให้เกษตรกรเฮาไปเลี้ยงนะคะ ไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ จังได้โอกาสนี้ครูอิงก็ขอขอบพระคุณอีกเทื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จังได้ก็ฝาก ติดตามช่องครูอิงฮักควายแน่เด้อค่ะให้กำลังใจครูอิงแน่นะคะ มีคำแนะนำใดๆที่ครูอิงเว้าออกไปแล้วผิดนะคะบ่ถูกต้องกะติชมมาได้นะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำครูอิงไว้ใต้คลิปไว้เลยเด้อค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูอิงหลายๆแน่เด้อค่ะ วันนี้ครูอิงลาไปก่อนค่ะเฮาลาท่านผู้ชมนำกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ล่ะค่ะโตเด็ดของเพิ่นสองโตค่ะ ที่ท่านพี่ด็อกเตอร์ ปฐมพงษ์เพิ่นเอามาไว้อยู่ บ้านสวนดวงฤทัยรีสอร์ทค่ะ ตัวนี้นี่เลาชื่อน้องบุหงาค่ะ เป็นลูกของเจ้าล้าน500,000ค่ะ เป็นควายกระดูกใหญ่ค่ะ ตัวนี้ ควายกระดูกใหญ่แฮงค่ะ แล้วก็ลำยาวนะคะ ขึ้นชื่อของสายพันธุ์เจ้าล้าน500,000ค่ะ ได้อัตลักษณ์ของเจ้าล้าน500,000เบิดเลยค่ะ ได้พ่อกระดูกใหญ่ลำคิงยาวค่ะ กระดานหลังดีนะคะ หน้าเขาเปิดงาม แล้วก็หน้าตาสวยหน้าหวานค่ะ เขาหางดีเขาท้ายดีพร้อมค่ะ ควายตัวนี้ ตอนนี้ได้2 ปีหน่อยๆค่ะ 2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้ว เลาท้องกับเจ้าเงินโพชัยค่ะ เพิ่นว่าผ่านสามรอบค่ะ ยังบ่ทันละซาวค่ะ ตัวนี้แม่บอกเพิ่นค่ะ เพิ่นเอามาเสื่องไว้อยู่ <laughs> ที่พักของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นพักอยู่บ้านสวน ดวงฤทัยรีสอร์ทค่ะ อันเนี้ยค่ะน้องบุหงา แค่2 ปีหน่อยๆสูง141บวกแล้วค่ะ ครูว่าควายตัวนี้นี่ก็บ่ธรรมดาค่ะ หน้าสวยค่ะ พอดีตอนที่ครูไปถ่ายนะคะ มันฝนตกค่ะ เสียงฝนดังรบกวนค่ะครูอิงก็เลยตัดเสียงในคลิปวิดีโอออก แล้วก็ขออนุญาตอธิบายเป็น อัดคลิปนะคะ มาใส่ให้ต่างหากค่ะ เห็นบ่ค่ะถ่ายดีค่ะ หางยาวดี หางลามดีค่ะ ควายตัวนี้
เดี๋ยวนะเอากล้องหน่อยเร็ว เอายืนงามๆเออเก่งมากเก่งมากลูก เก่งหนูสวยจังเลยเห็นไหมสูงค่ะควายตัวนี้กระดานล้างดี ของท่านพี่ด็อกเตอร์พ่อนี่ผ่านทั้งสองตัวเลยค่ะ เดี๋ยวจะหน่อยคนกับแบง <laughs> สวยเหรอลูกคนสวยเหรอลูกว่าหนูก็สวย
อันนี้คือคอกดงดอกไม้ คอกดงดอกไม้
หนูเป็นสัตว์แล้วเหรอ อะ
ตัวเอง
คะ
ชื่อคอกดงดอกไม้ ดงดอกไม้
ดงดอกไม้
ครับทุกตัวจะเป็นชื่อดอกไม้หมด
คอก อ๋อใช่ไหมคะ ยอดราตรีบุงา
บุงาราตรี
บุงาราตรี บุงานี่สวยสวยราตรีก็สวยท่านพี่มักควายหนางาม แม่นบอกค่ะ
ครับ
หนางาม สวยค่ะหน้าตาผ่านควายงามต้องหนางามมาก่อนเหมือนผู้หญิงหน้าต้องสวยกว่า อ่อนหุ่นมาทีหลังแต่ขาใหญ่ควายใหญ่ๆยอด
คือสูงไปนาเลยเส้นครับ
เก่งมาก
แถวสวนแถวต้น ยางฝั่งนู้นก็ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาหญ้าอะไรบ้างคะท่าน
มีหญ้าหวานอันนี้คือหญ้าหวานใหญ่หวานใหญ่แล้วก็
ค่ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นเนเปียแคะ
อ๋อ
เนเปียแล้วก็ท้ายเขื่อน
ค่ะท้ายเขื่อนก็มีโอ้เยอะแยะเลยนู่น เพิ่นค่ะเพิ่นปลูกหญ้ารองรับไว้หลายหลายค่ะ
ทางฝั่งนู้น บ้านลูซี่
ทางนู้นก็ลูซี่ ดีดีดีค่ะลูซี่ก็หว่านไว้ให้เขาได้เล่มค่ะ ส่วนหญ้าพวกนี้ก็คือตัดเสาตัดแรงให้กินมือละหอบ หอบใหญ่ๆหอบใหญ่ๆจะปลูกหญ้าอีหยังอีกก็ค่ะ
ที่นี่ก็ปลูกกำบ้า2 ไร่ กำบ้า
กำบ้า
มันจะใบหนากว่าลูซี่แล้วนุ่มกว่าลูซี่
อ๋อค่ะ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 
มาดูกัน
อืมโอ้ เพิ่นปลูกหญ้านำค่ะ เพิ่นว่าหญ้าอันนี้เป็น ชื่อว่าหญ้านายค่ะ หญ้านายนี่ลักษณะต้นลำต้นจะคือกันกับแพงโกลาค่ะแต่เพิ่นบอกว่า มันจะนุ่มกว่าแพงโกลาค่ะสารอาหารจะหลายกว่าแพงโกลา แล้วก็ ค่ะขนน่ะจะน้อยกว่าแพงโกลาแล้วก็ต้นจะสูงกว่าแพงโกลาค่ะเพิ่นกำลังปลูกค่ะ รอชมผลผลิตค่ะ ปลูกเป็นไรพุ่นละค่ะหญ้านายค่ะ